สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านถูกดีนะครับสอเกษตรยนต์นะฮะ อยู่ที่ตลาดแก่งเซี่ยวนะครับทางนี้เลยนะฮะ นะครับ อ่าจะตลาดแก่งเซี่ยวนี้มีสามวันนะครับพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์นะครับส่วนร้านถูกดีนี้เปิดทุกวันนะครับเปิดตั้งแต่เวลา กี่โมงนะ เจ็ดโมงเช้า ถึง สิบเก้านาฬิกา นะครับเรามาดูนะครับว่าสินค้ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้จะเป็นโซนนอกนะครับโซนนอกจะมีน้ำแข็งแล้วก็มีแก๊สนะฮะอันนี้บริการส่งด้วยนะครับ แล้วก็จะมี
อ่าคุณโจสวัสดีครับผม
ทานนะครับสวัสดีครับ
ครับครับอยู่ดีไม่แห้งครับ
<laughs> อันนี้เจ้าของร้านนะครับ
ครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ
เอ่ออันนี้บอสบอสนะครับก็จะมีข้าวนะนี่เลยครับมีน้ำนะครับซึ่ง ก็ถ้าซื้อเยอะนะครับมีบริการไปส่งด้วยนะฮะ
ครับส่งครับส่งครับ
นะครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับแล้วก็รับซื้อมะขามด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
อ่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านนะครับ สินค้าก็จะเหมือนร้านค้าทั่วไปนะครับแล้วก็มีพนักงานนะฮะอันนี้สองท่านนะครับ พนักงานนี้ไม่มีค่าแรงนะครับทำฟรี นะครับสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับถ้าอย่างเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่เราไม่นำเสนอเยอะนะครับเพราะว่าจะขายเป็นเวลานะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ แต่ก็จะมีแบบแช่เย็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะมีกำหนดเวลาในการจำหน่ายนะครับส่วนสินค้าอย่างอื่นนะครับสามารถจำหน่ายได้ตลอดเวลานะครับ มีตั้งแต่ขนมนะฮะ ขนมอาหารนะครับเป็นร้านของชำทั่วไปนะครับเครือข่ายของถูกดีนะครับเป็นเป็นเครือของคาราบาวนะฮะ นี่นะครับหรือถ้าจะจะซื้อแบบเป็นแพ็คนะครับก็มีนะฮะเป็นแพ็คหรือจะซื้อเป็นขวดก็มีนะครับก็มีจำหน่ายนะฮะ แล้วก็มีพวกปลากระป๋องนะครับ นี่นะแล้วก็จะมีเป็นนมนะครับนมแล้วก็ของใช้นะครับแล้วก็มีอาหารสำหรับเด็กนะมีอันนี้มีลูกค้าอยู่นะครับ นะฮะอันนี้ห้องสต็อกนะครับเข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวมาทางนี้ สินค้ามีทุกอย่างนะครับสามารถสอบถาม พนักงานได้เลยนะฮะแล้วก็เดินดูสินค้าก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันหมดนะฮะ นะครับก็จะมีแม้กระทั่งของใช้นะครับกรรไกรตัดเล็บแปรงสีฟันยาสีฟันมีหมดเลยนะฮะ จะเป็นเครื่อง ประทินโฉมทั้งหลายแหล่นะครับเครื่องสำอางก็มีนะฮะแล้วก็เป็นของใช้พวกนี้นะฮะ นี่นะครับขนาดไม้ตียุงยังมีเลยนะครับ ไฟนะครับโซลาร์เซลล์นะฮะ มีหมดเลยนะครับ คือสามารถสอบถามพนักงานได้นะครับว่าต้องการอะไรอยู่จุดไหนนะครับแล้วก็จะมีเป็น ยาสามัญประจำบ้านนะครับ ไม่อาจะมีมีเฉพาะยาสามัญประจำบ้านนะครับเพราะว่าตัวที่วางตามร้านไม่ได้ก็มีนะฮะยานี่ครับแล้วก็เป็นอันนี้เป็นอาหารสัตว์นะครับก็จะมีจำหน่ายนะมีโอมีทุกอย่างเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ร้านเนี่ยจะมีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆนะครับ สามารถสอบถามพนักงานได้นะฮะ เนี่ยครับก็จะมีเนี่ยโปรโมชั่นแบบนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ว่าบริษัทเขาจะจัดมาให้ใช่ไหม พนักงานมีชื่อไหมครับ อ้าว <laughs> เอาโอเคนะครับ ก็มาใช้บริการได้นะฮะ อยู่ที่บริเวณตลาดแก่งเซี่ยวนะครับ เลย เลยสี่แยกนะครับ สี่แยกแก่งเซี่ยวมานะครับ ประมาณ สองร้อย เมตร สามร้อย เมตรนะฮะ สามารถเลี้ยวเข้ามาจอดได้เลยนะครับ มีลานจอดรถนะครับนะฮะจอดรถสิบล้อสักสิบคันก็ได้นะฮะ ซื้อสิบบาทก็ได้ ยี่สิบบาทก็ได้นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับ ร้านร้านอะไรนะ สอเกษตรยนต์นะครับนะฮะร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ